หน่อยเกม อ่าผัดหมี่ก็มีอืม
แซ่บ
ผัดหมี่
อันนี้สับ เออ อันนะ
ทั้งผัดหมี่ทั้งกัน
ทอดกระดูกหมู
ทอดกระดูกหมูพี่น้อง มาเด้อแล้วเหรอครับบัดนี้
ครับ เอ๊ะแนวกินเอกลักษณ์แท้มันจะแนวนี้
ว้าผัดหมี่
คำสั่งอย่างนี้เลย
พี่น้องเอ้ยผัดหมี่ เฮ็ดขนาดเฮ็ดเครื่องเดียวดินี่แม่นเฮ็ดเบิดนี่
เขาไม่ขายให้เธอเขาไม่เขาเลยขายเป็นโรคก็เลยต้องเอาเบิร์ด
บ่
อืม
คิดฮอดสมัยโรงเรียนเนาะไปโรงเรียนนี่ซื้อผัดหมี่ห่อละบาท
บ้านบ้านเฮาบ่ได้เอิ้นเดือดเด้ทำไมแต่กี้เอิ้นตับ
ไป บ่
เออ เอิ้นตับ เอิ้นเดือด
สวัสดีสวัสดีพี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว ข้าวเที่ยงเขามื้อนี้เดี๋ยวตำบักหุ่งสู่กันกินครับ ไปเบิ่งได้ว่าว่าตันดิตำบักหุ่งสู่กินอีกแล้วครับทอดกระดูกหมูพี่น้อง งาน ตำมะละกออีกแล้วครับตำมะละกอใส่กระปูดอง
วันนี้เปลี่ยนมือ
วันนี้เปลี่ยนเชฟ เชฟคำตัน คือเก่าพี่น้องเอ้ย
อือ เอาหวานมาก เห็นไหม คิดว่าเวลาเมื่อกี้หอยแล้วเหรอ เวลาเมื่อกี้เสียแล้ว
คือคกหน่อยเดี๋ยวมันนี้
กระเทียมมันก็ขนาด ลืมช่างก็เลย มาแล้วเลย มีหมอแค่จ้ายั่วๆได้พี่น้อง อืมหกหน่อยมันนี่ อืม
คกน้อยมันนี่คกน้อย
มันหกหน่อย
กระทัดรัด น้อยๆเข้มๆเด้อ คำตันว่าน้อยๆเข้มๆมาท่าน จังมาเบิดมาท่าน
ลองก็เดี๋ยวลองแล้วว่ะ มันกำลังโซ่ถึงมากเลย เวลาไปแล้วมันตอนไหนโอ้พี่เองแต่ละคน ต้องหอนพอเลย
เอาไปไม่ได้
เอาไทยอยู่ที่ เอาแล้วดิ เป็นว่าเขาเป็นคน เอาขึ้นเลย เอามาอยู่ที่ไหนกัน เจ้า ว่ามันก็ยังบอกว่ามันคือมันเป็นเรื่องอะไร
อ่าฟังเสียงขวดชิมมันก่อนเด้อเป็นแต่แซ่บแท้
เสียงขวดหก
ฟังเสียงขวดกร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 วด พอ แซ่บ
จาน
ป๊าด น้อยเข้มมีดีเลยนะ
มีดีกว่า
<laughs> น้อยเข้ม อ่าผัดหมี่ก็มีอืม
แซ่บ
ผัดหมี่ อืม
อันนี้สอง เออ
ทั้งผัดมีทั้งกัน
ทอดกระดูกหมู
ทอดกระดูกหมูพี่น้อง มาเด้อแล้วเหรอครับบัดนี้
ครับ
ไอ้หุ่นที่ไปอ่าง
พร้อมหน้าพร้อมตา
กินข้าวอยู่เฮียนเจมาแม่กินบ่กับผัดหมี่มาแม่เล็บตำบักหุ่งพร้อม
มาขึ้นมากิน
น้ำหุ่นอ่างน้ำหุ่น
ขึ้นมาพี่อ่างมองเก้าพวก
บอกเก่าบอกให้บอกมัน
พี่เวียนไปพี่เวียนไปพี่ขึ้น
จัด
ผู้ใด
ยังไม่ได้ตัง
ผู้ใดกินก็ไผ่
เอาข้ากันนั่งรถ
อันนั้นไม่ข่อยเด้อข่อยไปเอาเอาถือไม้ข่อยนำถือไม้ข่อยนำ
อืม
ให้ข่อยกินแน่ให้ข่อยกินแน่เว้ากันดีๆ
เรียบร้อยแล้ววันนี้ อืม
ของนอกของนอก
ของนอกของนอก
เออ
อย่างนอกของนอกทางนั้น
อย่าบอกว่าใหญ่ละ
เฮ้
เอาเจ๊เจ้าบ่กินข้าว
อืม อืม
เอาเรียบร้อยพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้
ตามนอกแม่เจ้า
กระดูกหมูลองมากันนะนี่แนวมันกินเขา คำบักใหญ่
อืมจำมึงก็สีสันแน่นอนเหรอ
มาให้เจ้าไปเอา
อืม
ทำมาเรากินข้าวใช้ว่าอยู่ไม่กินข้าว
คือเก่าพี่น้องคือเก่า ทีมงานเก่า
ข้าวให้กิน
ครับ
อืม
เริ่มกิน
วันนี้มีผัดหมี่น้ำ อืม
กิน
ตำบักหุ่งใส่ประกอบ ปูดอง
กิน
หมู
อ่ะ เยอะ
ยื้อเอาแซ่บ
ยำแต่ตัวนี้เข้ม
เข้มทีนี้
เข้มไม่ใช่ว่ะ
ไม่เจอเข้ม
นี่อย่างเพิ่ม
แต่เอียงก่อน
กระดูก
กระดูก
ตำหูเข้มเดียวกระดูกเข้มบ่
อืมมันก็สิเข้ากันพอดี
กระดูกว่าเข้ม
ไม่เข้มนะ
บอกแล้วมัน
อันนี้มันก็บ่ได้เข้ม
พอดีนะพอดีพอดีได้หน่อย
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข เดี๋ยวตอนเที่ยงพาลุยงานนะ ตั้งใจทำงาน <laughs> ตั้งใจทำงานดีกว่าอย่างอื่นนะ
แซ่บดีว่ะ
อยากไป
กันก็ตำท้องแซ่บแบบ
บ่บ่บ่กิน
ก็ยังว่าถือแกเจ้าของว่า
บ่กินเลยเด้
มันพอดีเจ้า
แบบบ่ซิ่งหนาไหม
เวลาผ่ามาสิตัดว่าได้
ไปยัง
เอาพี่ผู้ซิม
ตัด
อ่ะ
แน่นอนเลยเด้
น้อมกัน อืมอืม
ตำบ่ซี
บ้านประกอบกันห้อยเนาะ
อืม
เข้มที่เขาสิจม เฮาเลยสิจมตำบ่ซี
แซ่บอีหลีแซ่บของมันเด้อ
เฮ็ดบ่เป็นจะตีกินนะ
มันอยากป้อนมาให้ว่าเป็นกี่งานเราบอกคำนั้น อยู่หันจำจะตีกินมาหัน
เขาเฮ็ดเป็นเด้ แต่บ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่
คำตันได้เมียขยัน <laughs> มาเด้อพี่น้องเลย
ที่ทอดสมัยเป็นนักเรียนนี่วะ
นี่แล้วเคยห้อกันดีกินคู่ตีข่อย
อืม เรียกใบตองจนมาเหลี่ยม
แม่น
งานวัดไหม
ตัวคู่เสยเลยคู่ว่า
อืม
เลื่อมศพ
คู่ว่ากินหยังบ่ได้กินหยังครับว่าซั่น
เหลี่ยมซบ เรียกใบตองแม่ใบตองเขาเจ้าเห็ดใบตองมันโจกแหลมแหลม
อืม แม่นเป็นโจงเออเจ๊
เป็นแหลมแหลม
งานงานวัดบ้านเฮาจังซี่บ่
อืม
อืม
เป็นสะพายเป็นดงไม่ไหม้ยาเขาจะพัดอันนี้ไป
นัว
อืม
อืม
ปานยำยำยำ
วันนี้ กับข้าวอร่อยมาก ถูกปากถูกหลักอนามัย <laughs> ตำบักหุ่งพี่น้อง อืม จับปะเนาะช่าง หลายคน
ครับ
จับจนบ่มองกล้อง ยานมันเบิดนี้จับ
อืม
อืมตั้งหน้าตั้งตากิน
เอิ้นพี่น้องเนี่ยเนี่ย
ยิบลูกกระเบิดหอม
เนี่ยตยา
อืม
เอิ้นพี่น้องเนี่ยมั้ง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
เออ
ตั้งไปทางข้างเล่าก็
ทางลาวทางลาวมาเด้อ
เราฝั่งไทยฝั่ง ทางฝั่งไทยฝั่งลาวด้วยจ้าฟังว่าอืม คือคือเห็นไหม
ยังเติม
เดี๋ยว กินร้ายเขา
อย่าเด้อมีหลักฐานเด้อ
กินหน่อยร้อย
มาสำเนียงกับเบิดทำมาแรง
เป็นหัวคำผานเนาะ
ประมาณกี่เขาเลย
เฮ้ยกินเองเนาะ
คำผานอยู่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเขาทำ
มันสบายได้ปะ หายยังหายยัง
มันบอกว่า เงินออกวันหอดวันที่สิบหกก็สิโถเอาไว้ได้ห้าร้อย เออเออบอก
อืมอืมเขาเหี่ยปาก
ไปมันละกระจมมันนี่นี่มันละ
อืม
เอาผมมาจิ้มนี่มาจุ่มน้ำมาจุ่มเนี่ยก็สิว่า
อืมกูว่าอยู่ใจกว่าน้องยังนั่งมาจมอีกมันหลายเนาะมันคือเจ็บ
กูมาจิ้มไปมันคือนั่งมาจมกูอยู่ก็ว่า
เปียกกุญแจบ่
บอกมันมวนๆนะเขากล้องก็ได้
สอนสู่กันฟัง
เขาเล่นกันนี่แค่
อืมอืม
แซ่บบ่แซ่บไปนอนตัด
เราดูใช้กันไม่ละ
คณิตศาสตร์
อืม
เขาเรียนมันจบเนี่ย
จบหยากอยู่เด้
กับปูดองก็แซ่บเดี๋ยววะ
คณิตศาสตร์อยู่แต่ก็จบหยากเด้
กูร้องแซ่บแซ่บ
เนาะ
อืม
กับปูดองหน่อยพี่น้องเอ้ย ใจตำหงแซ่บครับ
ต้องเบิด
เบิดอีกมื้อนี้
ขั้นตอนต่ำแซ่บมาก
ก็ยังวะ
มันนี่ไม่ต้องตำให้มันต่ำ
เออสุดยอดใช่ไหม
เพราะว่าเนี่ยว่าอย่าตำเด้ออย่าตำเด้อ ไปเหี่ยวก่อนไปเจแล้วตำแล้ว แล้วลืมสั่งปูแล้ว
เมื่อหน้าตัวกับ มาข่อยตำไปไปนั่งทำงานแทนข่อยว่าซั่นเด้อ
เขาก็เห็นว่าเขาว่างเขาก็ได้เก็บไหม อืม แบ่งมาให้แน่น่ะ
บ่เบื่อกินกูมือ
หยัง
บักฮงนะ
แบ่งไปไหม อัง พ่อเหรอแบ่งไปเลย
การเท่าบ่นะ
เอาละ
มันเป็นขนมอะไร ของเขาข้างมัน
เขากินคำน้อย
เข้ากับเขาเบิดเม็ดเอาของเข้ามาเท่าเนี่ย
เฮากินบ่หลายเนาะคำตัน ฮะ
กินคำน้อย
กันเบ้าน้ำบ่เบ้าน้ำนี่เฮา ผ่านเบ้าน้ำเลย
ใครมาบอกว่า มันไปแล้ว มันหายบ่บ่มันหาย
อืม
เขาเรื่องเอาน้ำมากเลย
มันไปน้ำเย็นเนี่ย
เออ มันนาเขามากเอ้ยนั่นแหละ
กินข้าวน้ำแนมน้ำแนมตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
อืม
สี่หาคนแซ่บแซ่บ
กินแต่อย่าง
ตำหุงเฮิมโอ้ตำหุงใส่บักกอกใส่กับปูน้อยพี่น้องกับปูดอง มันก็สุดยอดเท่านั้นแล้ว ย่ามนี่กับปูดองแซ่บ
น้องก็จะวางบ่ใจสองนั่นล่ะ มีปันมี
เนาะ เอาบอก นี่บ่อยากมีเปิดมือ
ออกกล้องคือบ่ใจสองแน่เลยล่ะ
ขออนุญาตให้พี่น้องใส่มือด้วยว่าสิ
ใส่มือไปเลย บ้านๆกินแต่ครอบ
ใส่ซ่อมก็แซ่บ
กินแต่ครอบครัวเฮาใส่มือไปโดดว่าเป็นหยัง
แล้วเราบ่อยากจับว่ามันเหลื่อมเลยใส่ซ่อมเอา
เขาเอิ้นว่ามันมัน
เดือด
<laughs> จำภาษาไทยได้ไหม เดี๋ยวพาเฮาเว้าไปแบบ
บ้านเท่ากับปากเหลี่ยมแบบแบบนี้แหละ
อืม
มันหยาบๆตัว
เออนั่นแหละเขาเอิ้นว่ามันเหลื่อม
ถ้าอะไรเจ๊ว่า มันก็มีแบบ
<laughs> บัดข่อยว่ามันหยาบๆดิมันเจ้าว่าเดียมแมบๆบ่
อืม เนี่ยกินเอกลักษณ์ให้มันจะเนี่ย
ว้าผัดหมี่
คำจำเห็นไหมเลย
น้องเอ้ยผัดหมี่ เฮ็ดขนาดเฮ็ดเครื่องเดียวดิแม่นเฮ็ดเบิดนี่
เขาไม่ขายไข่เครื่องนึงเขาไม่เขาขายเป็นโรคก็เลยต้องเอาเบิด
บ่
อืม
คิดฮอดสมัยโรงเรียนเนาะไปโรงเรียนนี่ซื้อผัดหมี่ห่อละบาท
บ้านบ้านเฮาบ่ได้เอิ้นเดือดเด้ทำไมตะกี้เอิ้นตับ
ไป บ่
เออเอิ้นตับ
คนที่อ่านบอก
เอิ้นตับตะกี้นี่
งานแล้วก็ทราบ
ผัดหมี่ผัดเออเดือดทำไมตะกี้
จากข้อยก็ว่าแต่เดือด
อืม
เอาตักมันก็ตักหนามันเหลือ
แต่ละบ้านบ่บ่คือกันเนาะ
อืม อันนี้เดือดไก่น้ำได้แขน
งาน
เดือดหมูสีแล้ว
อืมใช่เว้ยเลือดหมู
เละว่ะ
บอกจ้ะ บ่เข้ากัน
บ่
อืม ถ้าสิพัดมีต้องเลือดไก่อย่างเดียว
คือได้ยินว่า ไอ้หน้าเราบ่ได้กินข้าวน้ำเผาแมนเราก็เลยได้ยินเจว่าพี่นาสิผัดหมี่ว่าผัดได้จังไงวะ
ที่แรกว่าบ่กินเด้ ไล่ไปกินเฮียนคิดฮอดผัว
ส่วนคันตันไปหาน้ำแข็งมาให้กินนะบ้าด
เพราะว่าขาดผัวหลายมื้อเนาะพี่นาเนาะทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนนะ
เออเออค่ะ นี่
โอ้ดีเนาะ
บอกไม่ทำลายเคยว่ะ
โอ้ดีเนาะบ่ให้เพิ่นเนาะ
ขาดตั้งกลางเว้นกลางคืนเดี๋ยวมาแรงจัดให้ตะเว้นว่ะ
มันนี
โอ้ย่ แม่นแต่เจ้าของ
เฮ้ย
เมาจัดตลอด ต้องห่วง
ที่ตนตะแกเจ้าเนี่ยดิเจเจ้าดิ
เดี๋ยวเราจัดก็มีมั้ง
ว่าเลยยายเจ้าจัด
บ้านที่เลี้ยตนเลี้ยตนนึกจักดูกับลูกน้องกับผู้จัก
เนาะ แมน
บอกว่า
อัดใน
เออ
แต่ที่ตนซาแท้เดี๋ยว เป็นยังดอกปีใหม่ยังพ้อกันก็ได้ดอก
พี่นาพี่นา
ปีหน้า เบาเลี้ยงพ่อกันเด้อพี่น้องปีหน้าพ่อกันเจอกัน
อืม
ปีนี้สำหรับปีนี้เอาไว้เพียงเท่านี้
นาเดชน์แล้วก็อารมณ์ดีว่ะ
อีหยังเป็นหยัง
เจ้า ชุกอารมณ์ดีว่ะ
เอาก็อารมณ์ดีแต่ใดได้ล่ะ
ปกติเจ้าสิบ่ปาก
เอา
วันนี้แบบ
เดี๋ยวมื้อนี้จะพาลุยงานคักๆเลยบาดบ่ายนี่
เนาะ
เออนำไปนำมันเด้อบัดเด้อ
ไปส่งงานอยู่
ไล่ตา ไล่ดาบไล่ดากมัน
ไปส่งงานสิ
งานอยู่ใกล้ๆ
ส่งตัวอย่างอ่ะ
จะนอนไปเอาน้ำพี่นาพี่นาเอาเหยียบเข้าไปจุ่มไปบดสี่นิ้ว
ตัวอย่างไป ส่งตรงนี้นะสวย
ต้องถวยไว้ ข้าวเดียวตอนนี้นะให้เน็ตปั๊มท่ากลับมานำหมูข้าวเดียวเนี่ย
เขาเดียว
ไปบันเดจังเงิน
ได้อยู่แล้วมื้อนี้วันหยัง
วันพฤหัส
โอ้ยยังอีกสองมื้อ กายหมื่นพุ่นดีบ่ดีเดียว
มันนี่ก็วันมือมืออื่นอีก
ก็เพื่อเดี๋ยวงั้น
ดีบ่ดีเดียวงานสองหมื่นหนึ่งมันบ่ได้ยาก
อืม
มันจะกระชิแล้ววันศุกร์เนาะ
บ่ได้หรอก
วันไหนวะ
เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไม่ได้เฮ็ดเร็วเลยนี่เฮ็ดฝ่ายเร็วว่ะ
เออ
แล้วบ่แล้วมันก็สิห้อมอยู่หั่นล่ะ โสกันเรื่องงานพี่น้องบัดนี้เว้าไปเว้ามา
เอาไปเอามาอีกสองหมื่นนะพี่นะ
อืม
พี่โทรให้เลย
กะบ่มีหยังครับคุยกันตามภาษาเด้อพี่น้อง
เอาจังมันเดี๋ยวเขาบอกเขาก่อนเขายัง
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้าวเที่ยงเฮาซื่อเด้อครับ
เพราะว่า สิบ่ได้หยัง
เอาน้ำมากินนะเฒ่า
เจ๊เมื่อวานนี้เรือว่าคนต่ำ
เดี๋ยวหลาย
เรือ
ใหญ่แล้วละ
มันก็หลายเด้
เวลา
อืม
มันผูกว่าไง
ผูกบางทีมันเต็มเลย
ตักอย่าเอาน้ำแข็งเออบ่ต้องเอาน้ำแข็งเฮากินบ่แซ่บ
เจ้ากินกันหลายเติบเลยเนาะ
เนี่ย
เบิ่งกินกันหลายอย่าง
กินน้ำกันพี่น้องกินข้าวเราลืมกินน้ำ อิ่มก่อนหมู่กับความตัน
กระเพาะหน่อยเนาะ
พอหน่อย
เพาะหน่อย
อืม
อันนี้ก็เพาะใหญ่
ข้างนี้กระเพาะใหญ่
บ่อิ่มจักเทื่อ
อืม
เช้านี้กับสาวหน้าไก่ซัมเจแล้ว
อีกอีกพี่หนาวอ่ะ อ่อนว่า
ปีหน้าแล้วนี่
บอกว่า
นี่คู่กันอยู่กิ้งนิ่งกิ้งนิ่งเดี๋ยวนี้เลย
บอก บอกว่าบาปเตี้ย
กระช่าง
เอ๋ว่าหมูรุ่นมาอย่าทายข่อยเลย
จะบอกจังไดเจแล้วก็บ่เครียดเป็นนี่
โอ้ยเราจะเกลียนเด้แล้วคนอารมณ์ดี
เรายอมรับความจริงแล้วว่ะ ส่วนวังนักกินเป็นยังพี่น้อง
อิ่มในท้องก็พอ
โอ้ดี พูดน่ะม่วนใจม่วนใจเอ้า
เราก็เราขอกินน้ำเด้อ
พอแล้วมันบ่บัดนี้
อืมอิ่ม อิ่มของแท้
ตั้งน้ำไม่เจ้ตัว
เพราะว่าที่เขา แมลงผู้เล่น
เอาพัดมีใส่หมอไปเลยเนี่ย
ว่ากัน
ใส่หมอไปทางอุ่นมาแล้วหมดไฟกับอันนี้แล้ว จะบ่แข็ง
อ่าตำบักหุงเกี่ยงตับเลยเนาะ
อืมแซ่บครับ
พูดนะแซ่บครับตำบักหุงเจียงกับปูน้อยพี่น้อง สองจาน
อีปูเฮาเบิดได้หวานเนาะ
เดี๋ยวจะพัดมี กระดูกหมูกับเบิด แล้วนี่กินข้าวกระดูก
เขากินเอากระดูกมัน
บ้าดคนยังไปกินกระดูกหมูอ่ะ
นี่ดิ
มัน ในพูดกระดูกแล้วพากันแห่นโอ้แต่แซ่บตัว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงตัวนี้ครับ ข้าวน้ำทำปลาเขากินอิ่มแล้ว
จะเค็มตัวใดวะคือชิมเค็ม
ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ
มีแต่น้ำนุ่มๆ
เราจีอิ่มเดี๋ยวมีแต่เนี่ยเข้มๆบัดนี้
อืม
อันนี้คือว่าชีเค็มเค็มว่ะ
พี่น้อง อืมเนี่ย
อันนี้ก็เค็มเค็ม
อืม
อืมอืม
อืม
อันนี้ก็เค็มเค็ม
แค่
อืม
บัดกินอิ่มแล้วจังตีพี่น้อง เออดีหรอก
พี่อ่างน้ำไปจำพี่อ่างจำน้ำจนแห้ง
ดีอยู่กินอิ่มแล้วตี
ไปแล้วจำ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
แซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำ
อ้าวบ่ตำเอ้ยมื้ออื่น ประเด็นมาตำคู่มือบ่เจ้
อืม
เบิดคู่มือ